ยญค่ะทุกเหรียญที่ป้านารับซื้อป้านาจะแจ้งราคาทั้งหมดเลยนะคะรับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาจะแจ้งหมดเลยแจ้งราคาชัดเจนค่ะทุกคนป้านาจะไม่มี ไม่มีอึกอักไม่มีว่ากดไลค์กดแชร์ไม่มีนะคะบอกราคาชัดเจนค่ะรับไม่รับ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยสี่หนึ่งสี่หนึ่งยับเยินโอเคไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่นะคะอะไรที่ราคาเท่าไหร่ป้านาจะบอกหมด ค่ะจะไม่มี อ๋อคุณเฉียงตกใจนึกว่าสยามิน เหรียญหนึ่งเหรียญเหรียญอ่าเหรียญห้าบาทเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงห้าบาทนี้เขาจะมีครุฑครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑเก้าเหลี่ยมเนาะอันนี้เขาก็จะเป็นครุฑเฉียงครุฑเฉียงนะคะทุกคนป้านาจะต้องปรับราคาลดลงค่ะเพราะว่าราคาตอนนี้เริ่ม โอ้โหนะคะป้านาก็หวังว่าเขาจะดีขึ้นจะสูงขึ้นแต่ไม่เลยนะคะราคา ของสะสมป้านา เศร้าจังเลยเศร้าใจมาก เหรียญครุฑ ครุฑเฉียงปีสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสองป้านาขอแจ้งนะคะว่าป้านาจะขอปรับลดราคาเป็นเหลือสิบบาทถ้าท่านไปขายร้านอื่นได้ขายเลยนะคะขายร้านอื่นเลยค่ะ ของป้านารับได้แค่สิบบาทจริงๆนะคะเพราะว่าป้านา ลูกค้าเขา เขาสั่งมาได้ราคาไม่สูงนะคะเขารับต่อจากป้านานะคะเขารับได้ราคาไม่สูงเพราะฉะนั้นต้องป้านาจึงต้องมาปรับลด ราคา จริงทั้งที่ใจจริงนะคะป้านาไม่อยากลดเลยไม่อยากลดราคาเลยป้านาพยายาม พยายาม ขายในราคาที่สูงสูง สูง สูงกว่าคนอื่นแหละเพราะหลายคนก็บอกว่าป้านาขายแพงใช่เพราะป้านาเจตนาอย่างไงเจตนาป้านาไม่ได้ว่าอยากอยากขายแพงเพื่อที่จะได้กำไรเยอะๆนะคะไม่ใช่ ป้านาต้องการที่จะให้เหรียญเขามีคุณค่าราคาสูงขึ้นไม่ให้กดลงค่ะ ป้านาก็จะพยายามมาทำให้ดูดีเอาเหรียญสวยๆปรับ มาปรับเหรียญมาฟื้นฟูให้ดูดีให้สวยงามแล้วก็ขายในราคาสูงขึ้นค่ะป้านาไม่อยากด้อยค่าของเหรียญค่ะป้านาอยากเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นค่ะแต่ณชั่วโมงนี้ไปไม่ไหวจริงๆค่ะ ร้านอื่นๆเขาเขาซื้อราคาที่ต่ำกว่าป้านาเพราะฉะนั้นป้านาก็อยู่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องขออภัยค่ะป้านาต้องจึงต้องมาแจ้งปรับลดนะคะราคา เหรียญ ห้าบาทครุฑ เฉียงรับซื้อ สิบบาทค่ะ เหรียญอื่นๆนะคะเหมือนเดิมค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาท ครุฑเฉียงสิบบาทครุฑตรงยี่สิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้สามสิบบาทไม่แท้สิบบาทครุฑสิบบาทสองสี แปดสิบบาทเหมือนเดิมค่ะนะคะทั้งที่ครุฑสิบบาทสองสีจำนวนผลิตเยอะนะแต่เขาได้รับความนิยมเขากระแสเขาไม่ตกแต่ครุฑ เฉียงเขาไม่ได้รับความนิยมค่ะเขาไม่ไม่ไม่ติดกระแสนะคะราคาก็จึง เนี่ยค่ะลดลดไปตามกระแสนิยมจริงๆค่ะทุกคน ป้านาถจริงๆขัดใจมากเลยนะที่มาลดราคาป้านาถไม่อยากลดค่ะไปอ่ามาดูเหรียญอื่นต่อเนาะไม่อยากพูดถึงพูดแล้วเศร้า